ซุ้มอุโมงค์ลีลาวดี จังหวัดน่านยี่สิบเก้า ธันวาคมสองห้าหกหก
เนินช้างศึก วันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้า เนินช้างศึก บ้านอีต่อง กาญจนบุรีแค่นี้เองสามร้อยกว่าโล นี่ดวงอาทิตย์ขึ้น ที่บ้านอีต่องนะ ทองผาภูมิกาญจนบุรีเช้าวันที่สอง มกราคมสองห้าหกเก้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยดูในกล้องเห็นเป็นดวงแล้ว กดถ่ายพอดิ นี่อันนี้มันเปิด มันวิดีโออยู่นะ กดถ่ายเฉย ต้องถอยหลังไปก่อนวะ เขาถ่ายกล้องหน้ามันไม่เห็นดวงอาทิตย์ เห็นป่ะ กดถ่าย
ที่วิดีโออยู่
ก็วิดีโออยู่แล้วกดตรงที่มันถ่ายได้ไงถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วย อ่ะลองปิดวิดีโอแล้วเปิดใหม่เนี่ย
เห็นดวงอาทิตย์อะ
เห็นไหมอ่ะ
ดวงอาทิตย์ก็ไม่เห็นพ่อ
อนุสรณ์สถาน พลเอกตะวันเรืองศรี ที่เนินช้างศึก บ้านอีต่อง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นี่ ที่เครื่องบินตกอ่ะคอปเตอร์ตกเสียชีวิตเก้าคนที่แก่งกระจาน เมื่อปีห้าสี่
พี่เองนะเพราะว่าพี่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเล่า
มันเข้ากันแน่นะข้าวกับบ้าบินเนี่ย
เข้าสิอร่อยเลยแหละจะบอกให้เดี๋ยวพี่อาปากเลยจ้ะอาปากอีกจ้ะกว้างๆอ้าอีกอ้าอีกจ้ะอ้าอีกเลย
สะพานสุขตาศาลาสุขใจบางปูสิบสี่เอ้ยสิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกห้า นกนางนวลเยอะมาก
มองไม่ได้แล้ว ฮะ บ้านอีต่อง กาญจนบุรี วันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้า
ได้ได้
ได้ไปได้เรื่องเลย
เจ็ดโมงกว่าดวงอาทิตย์ขึ้น เฮ้ยยังไม่เจ็ดเว้ยหกโมงห้าเก้า
ตามบน
หกโมงห้าเก้า
ไปไกลไปไกลนี่แข่งได้ด้วย
ไม่หล่น
พอแล้ว
แต่นะหันมาเดี๋ยวเขา
ฮะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นแล้ว
ถอย
จุดถ่ายที่รถจุดถ่ายที่รถสูง โอ้ไม่เห็นเลยเห็นปะ เห็นปะ
หนึ่งสอง สาม
เห็นไหมเห็นไหม
หนึ่งสอง
ดวงอาทิตย์ขึ้นที่เนินช้างศึกบ้านอีต่องอีล็อก กาญจนบุรีวันที่สอง มกราคมสองห้าหกเก้า ลูกชายลูกชาย
ข้างหลังคนเต็มไปหมด
ฮะใช่ แตะแล้วก็ไม่เปลี่ยนไม่เหมือนไม่เหมือนเก่าดวงอาทิตย์ขึ้นที่เนินช้างศึก สองมกราคมสองห้าหกเก้า บ้านอีต่องปีล็อกกาญจนบุรี วีโอเดินอยู่ป่ะ สามนาทียัง ฮะ
ขึ้นแล้ว
ก็บอกแล้วมันขึ้นแล้วมองไม่ได้แล้ว เหมือนที่หยุดไหลอ่ะหยุดไหลโผล่มาปุ๊บดูไม่ได้เลย
นี่ นี่เห็นป่ะกรอบนอกนุ่มใน หมอนทอง โลละแปดร้อยนะเนื้อมันนะ คนเนี่ย
test ใหม่ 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 ร้านข้าวต้มนางยักษ์ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี รับประทานอาหารค่ำ เจ็ดคน เดินทางมาจากบ้านอีต่องออกมาตั้งแต่สิบโมง มาถึงนี่ หกโมง กว่าๆได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อย ออกมากินข้าวต้ม นางยักษ์หน้าอำเภอ หัวสองหัวสองสั่งอาหารไปแล้ว ธันวาคมสองห้าหกแปด สะพานมอญ สังขบุรี บ้าน นี่สะพาน
ใช่ไหม
ทุเรียนวังน้ำเขียว
ครับซื้อทรายมาก่อน
รองท้อง
สร้างก่อนครับก็เลยพอได้เงินก็เอาเงินไปคืนคืนคนที่รู้จักกันนั่นแหละ
ไปซื้อมาเป็นคิวๆเอามาก่อสร้างก่อนไปยืมเงินเขา
ไม่งั้นเราไม่มีอะไรทำแล้วของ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 ใบเฟิร์นล่ะครับ
ยี่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกแปด
ต่อรถไฟบ้านกุ๊กกับ ที่นี่บ้านช้างยิ้ม ลำ กำลังจะต่อรถไปห้วยกุ๊กกับ เวลาบ่ายสามใกล้ๆบ่ายสามแล้ว นี่ขนของเหมือนย้ายบ้าน
ทั้งบ้าน
ฮะ
คนมาทั้งบ้าน
เจ็ดคนกลัวหนาว
กี่องศา
คืนนี้สิบสององศา
สิบสององศาหนาว
มียาแก้หนาวฮะแอลกอฮอล์แก้หนาวได้
สิบสององศาหนาวอยู่แล้ว พอกับไอ้ดอยอ่างขางไอ้ดอย พ่อผมปกที่เราไปปีแล้วไงปีก่อนนู้นอ่ะ
น้องยิ้มแล้วนะบอกว่ามีที่ยืนแล้วครับพี่
อันนั้นสิบเอ็ดองศา กำลังย้ายของจากรถตู้มาขึ้นปิกอัพ สี่คูณสี่
ไปนอนเต็นท์
เย็น
ก็เปล่าไปหน่อยเปล่าน้องไปกับแม่
เอาไปสามขวดไปแค่สามขวดเอง
ไม่ไปแล้วว่าพี่จะกิน
ข้างบนมีขาย
อ๋อ
แล้วก็
เนี่ยบ้านบ้านเขาแหละมีขาย
เตาแก๊สครบ
ก็ถามว่าใช่น้องเขาถามบอกว่านี่มีคนมาทางบ้านเลยหรือเปล่า
คำว่ากระบาดเยอะนะนี่ยังลงไม่หมดนะคำว่ากระบาดนะ
นี่ไงจุ๊บจุ๊บก็มีเนี่ยมาเจอพี่แบบนี้
ใช่
วันนั้นนางเอกลิเกเข้ามาเที่ยว แอมปริญญาไง แล้วเขาเอาไปลงในเฟซ เออเมื่อเดือนเขามาเมื่อเดือนตุลา
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดได้ถูกรางวัลเป็นที่เรียบร้อย โหรอมาตั้งนานเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ตั้งแต่เดือนตุลานี่ไม่ถูกอะ เดือนตุลาถูกเก้าหนึ่งเก้า เลขท้ายสามตัว วันนี้หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดถูกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับหนึ่งสองสาม
ดอยเสมอดาว ผาหัวสิง ทะเลหมอก คลองหมอก มีแค่คลองไม่ถึงกับทะเล มันเล็กๆอ่ะ ข้างล่างเป็นแม่น้ำมาเป็นครั้งที่สามแล้ว
ใช่ไหม
ทุเรียนวังน้ำเขียว
ครับซื้อทรายมาก่อน
รองท้อง
สร้างก่อนครับก็เลยพอได้เงินก็เอาเงินไปคืนคืนคนที่รู้จักกันนั่นแหละ
ไปซื้อมาเป็นคิวๆเอามาก่อสร้างก่อนไปยืมเงินเขา
ไม่งั้นเราไม่มีอะไรทำแล้วของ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 ใบเฟิร์นล่ะครับตอน
ยี่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกแปด
ของรายการตอนนั้นเองหรือว่าเป็นช่วงแรกๆของการหัด
อืม
ลงแข่งหน้าจอทีวีเออเป็นยังไง
นี่ดูเม็ดนี่
เฟิร์นเนี่ยเป็นเป็นเหมือนนักร้อง
เม็ดรีบนะ
ไปก่อนนะเนาะเริ่มตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยได้มีโอกาสแบบไปรายการใหญ่ๆจนแบบ
และอีนู่นแม่ใครอ่ะ
ไป
ลูกมึงไง
ลูกกู
อ่ะแล้ววันนั้นที่กูช่วยอ่ะ
อ้าว
ของของกูของกู
ไงไปยังไงฮะ
เยี่ยจะมาแจมกับกู
แค่นี้เหรอคะ
สี่ห้า โอ้โห
วางบนพานเลย
อีเหี้ย มึงนี่จับลึกกูเมียกูอีกแล้วเนี่ย เมียกูไม่เคยช้อนขนาดนี้เลยนะเนี่ย
โดนเหรอนะ ไม่ได้โดนอะไรเลย
โดน
อ้าวเมื่อกี้โดนเหรอ
ใช่นั่นน่ะทั้งหมดทั้งมวลเลยล่ะน่ะ
นี่เป็นสะดือจุดเหรอคะตรงนั้น
จะยี่
มโนภาพขึ้นมาผุด อดีตสะดุด จำได้ จะใช่ ลูกฉัน หรือไม่ใช่ แม่สุด ทำใจ นิ่งเฉย มองเขา ทั้งสอง ต้องสะดุด มองเขา ทั้งสองต้องสับสน ใบหน้าเหมือนคน คุ้นเคย
เฮ้ยอยู่ทำไม
นะครับ ก็มีรักกับพาราวดีทำนะครับกับการแสดงในท้องเรื่อง คนสองเมีย
กลางใจ
แม่สวยจริงนะ สวยจริงนะ สวยจริงๆนะแม่หาจิตใจ ช่างสวยบาดจิต บาดใจ รู้ แม่สวยใช่ไรจริงนะน้อง แม่พริ้ว บางบางขาวโป๊ะโป๊ะพี่อยากจะโจ๊ะจริงจังจง
เปิดว่าข้าพเจ้าเป็นแขกต่างมาชมบุญบารมี แต่ว่า
อร่อยดีเฮปลาดุกกระดุกกระดิกเอวังกาเก
ฉากแรกพบกับนางเอกจากเมืองอ่างทองเขีย
หนักโลกหมดวาง